มาลองสักชิ้นก็ได้ ไปลายไป ไป คอแห้ง
ไม่ได้
ขึ้นมาเลย
ตัดอยู่นี่นะ
โอ้ยแจ่มครับท่าน ไอ้นี่น้ำมันเครื่องกูรั่วอยู่เฮ้ย
เนี่ยไม่โดนอะไรวะ
เอ้า
เอ้า พี่หลอกกูเร็ว
เมื่อกี้ยังเห็นสะเทือนเนาะ
เอ้ย ปักหมุดไปให้แล้วไงในไลน์อ่ะไม่อ่านไง เออถ้ามาถึงทางใหญ่เข้าไปถูกเดี๋ยวไว้ว่ากันเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ออกไปรับ เข้าได้ เผื่อแกเข้าไม่ถูกเดินเข้าไม่ถูก มันอยู่กลางทุ่งนาเลยนะ ตายเร็วมาต้มเนื้อเนี่ยต้มเนื้อไก่ใต้น้ำ
เอาก่อนมาได้เนื้อ
เอาดิ
มีทั้งไส้ปลาทูเล่นทั้งไส้ปลาทูมีทั้งเห็ด
โรงเรียนอยู่หลังเขา มีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาว ก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่ม คลุม
เหมือนขี้เมามึงเนาะ
พี่ตึกเป็นไง ได้ ร้อน ก็เอาออกจากไฟมาเมื่อกี้ ดักมาได้อย่างเงี้ยมับ พี่ตึกเป็นไง
<laughs> เป็นใช่ลิ้น
ร้อนมาก
จะเหลือเหรอโดดขนาดนั้น
ได้ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ยโดป๊อกเหรอ
มาแล้วครับ
เมื่อกี้รีบไปทำไมอ่ะเรารีบไปอ่ะ
มีสามหัว
โอ้ยเตาหักด้วย ซุปซี่โครงครับ
ทุบซี่โครงเลยเหรอซี่โครงไปไหนไม่เห็นซี่โครง
ผันฝรั่ง
ซี่โครงหมา
ใช่แล้ว แตกหมด
<laughs> ซี่โครงหมา
เฮ้ยมึงไม่ดึงต่อวะ
ต้นไม้สวย
ตีเอาลูกไก่มากินทำไมล่ะลูก ไม่ <laughs> มีอะไรจะกินเหรอไปขโมยลูกเจี๊ยบมากินนะเฮ้ย
ขนาดเขาไอ้ในหนังไก่มียังมีไก่ย่าง5 ดาวเลย
<laughs> ขโมยลูกเจี๊ยบมากินทำไมล่ะลูก <laughs> พ่อซื้อไก่ย่างให้ดาวอีกตัวนึงดีกว่า
คุณเอาไก่ย่างมาดิ
ต้มซุปก่อนมีนกเนี่ยได้นกประตัว
ร้อนเนี่ยตึกเป็นไงพี่ตึก
อ่ะนี่ครับ
ถ่าย
โอเคเลยครับ โอ้โหเฮียลาวทำเหมือนฝรั่งเลยว่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ไม่น่าเจ๊งเลยเนาะ <laughs> ร้านส้มตำไม่น่า
อ๋อยังพูดร้านอาหารมา
ก็ไม่เจ๊งได้ไงสัตว์วันๆหนีไปตกปลาอย่างเดียวเหี้ยอะไรก็ไม่ขาย
ชิมดูดิ
อะไรเนี่ย อันนี้
ซุป
ซุปใบอะไร
ซุป
เฮ้ยสมุนไพร
<laughs> ซุป
นัวก็นัวอยู่นี่แหละ เอ้ย มาจะเล่นมาเล่นเพลงเนี่ย
อืม
ใส่
ตัวไม่ใหญ่นะ
โอ้ยหอยไม่ได้สมัยนี้มันต้องใช่แล้ว
อาจารย์เห็นไหม
เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราทำไมไม่มีน้ำมันครับ
น้ำมันแห้งใช้น้ำครัว
กะเพราน้ำ
ใช่น้ำมันไม่มี ใช้น้ำคั่ว
กะเพราลูกไก่นะ
ใช่
กะเพราลูกไก่ครับ กินไปกินมาเมาไปมาแดกลูกไก่เข้าไป
แล้ว
เนี่ยเอาไหมอาจารย์
พอแล้ว
ไม่เอาไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไทย
ผัดเผ็ดลูกไก่ นะไปเอาลูกไก่ที่ไหนมาอีกอะ แหมเนาะ
ป่า
เข้าบ้านใครไม่ได้เลยขโมยแต่ลูกไก่เขาแหละ <laughs> โอ้โห
เหมาะกับโลกสวย
เร็วเร็วจริง ลูกไก่ก็เอามากิน อย่างกับพายุยืนยังแทบไม่อยู่เลยครับแม่งพัดซะโอ้โห แรงมาก โอ้ไม่ไหวเลยลม ดีนะที่มีรถปิกอัพแล้วก็มีเขาเรียกอะไรตู้สูงมา ที่เดินน่ะคนน้ำหนัก90ยังเซทัดเลยไอ้น้องตีหนัก90กว่าเซผมเนี่ยต้องพูดเลยต้อง
ดูแรงไม่แรงดูต้นกล้วยนู่นน่ะ
ผมต้อง
ดูต้นกล้วย
หมูบ ค่อยๆหมูบ <laughs> เดินตัวตรงไม่ได้ต้องค่อยๆย่อ
แรงเกิน
โอ้ แรงไม่ว่าปลาก็ไม่แดกอีก
ไม่เป็นไรหมดแดงไป เย็นคืนซักซา
ยังมีอารมณ์อีกลมมาขนาดนี้ยังมีอารมณ์อีกเลย
มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า
โอ้ยตายโห้งนะนี่
มีทะเลทุกเวลา
นะครับแม่งทำทั้งคืนเลย ต้องหลับต้องนอนเลย เรากินคนเดียว แต่ลูกชายผมทำกับข้าวทั้งคืนน่ะ มาอีกแล้ว มาอีกหนึ่งชุดแล้ว ต้มปงต้มเป็ดอะไรก็ไม่รู้มันนะ จะทำออกมาอร่อยทุกอย่างเลย กินจนจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว แต่ลมแม่ง เปิดฝาหม้อหน่อยลูกชาย ให้ดูได้อะไร โอ้โหมองไม่เห็นเลย โอ้โหตัวยาวๆนี่อะไรไส้เดือนเหรอ
ไส้เดือนไส้เดือน
โอ้ต้มไส้เดือนได้กินเลยเหรอโอ้ยเด็ดว่ะ โอ้ดูความ ไม่ต้องเป่า ใครเป่าเป็นหมา
ต้องให้พี่ตึกมาชิม
ใครเป่าเป็นหมาเลยเนี่ยอันนี้ โอ้โหเดือด ได้ใจอ่ะ
ดูนี่ดูนี่
อะไรครับ
ไม่อยากจะคุย
โอ้โห
โอ้โห
ยังเอามาแดกอีก
นกก็ได้เป็นไงอ่ะ
โอ้โหดูทำไมมึงเป็นคนบาปอย่างนี้วะกูไม่เข้าใจเลย ฮะ ไม่ปานีเลย
กินกับ
อย่าบอกว่าหนังกระติกยิงนะกูถีบหน้าแม่งเอาจริงกูถีบหน้ามึงเดี๋ยวนี้
เหยียบเอา
ฮะ
เหยียบเอา
โอ้ ไอ้บาป ไอ้คนบาป
อ้าวแต้มอ่ะสองแต้มเออ
ไอ้คนไม่มีศาสนา
ไป
โอ้โหดูนกกระจิบนกกระจอกก็เอามากิน
หยิบที่ไหน
นู่นนู่นไปถอนตอนลมแรง
ลงมายาวเม็ด รถจ้อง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 คือกลางให้หน้าน้ำผม เหยียบได้เบ็ด
เฮ้ยใหญ่อยู่นะเนี่ย ตีนเบ้อเลย
นะ
โอ้อันนี้หอมมาก ได้กลิ่นแล้วแบบ สั่งเลยดีกว่าเดี๋ยวลองเย็นๆดูครับ
ต้มไส้เดือน
ต้มไส้เดือนครับ โอ้โหนี่ไม่ตัดเลยเหรอ ต้มเป็นตัวเลยเหรอ
ตัวเลยไส้เดือนเล็ก
โอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ย กินเหล้าไม่เมาอะ ทั้งหนาวทั้งลมอะ
โอ้โหตัวเล็กเละ
ก็ใส่มานั่นก่อนก็ได้ตัวเดียวก่อนทีละตัว
มันเหลืออีกไม่กี่ชิ้นเองในเนี้ย
อ๋อตามนะ ตีเอาไฟส่องลูก ไฟส่องแล้วมันไม่เห็นอะไรโหหอมมากครับ หอมทั่วทุ่งเลย ตีเอาไฟส่องทำไมอ่ะ
ก็มันไม่เห็นถ้วยอ่ะ
หอมมากอ่ะ ผมเป็นคนไม่ชอบกินปลาไหลนะ ไม่เคยคิดอยากไม่เคยชอบเลยเมื่อก่อนลงกันเป็นเข่ง แรกเหล้ากินหมดไม่ชอบกินเพราะมันไม่มีใครทำอร่อยเนาะ มาเจอวันนั้นไอ้โจ้ทำโอ เคเลย ก่อนลงกันเป็นกำมังแลกเหล้าไม่เอาไม่อยากกินไม่มีใครทำอร่อยเนาะ วันไหนต้าก็อร่อยต้าลอกเนื้อมาผัดโอ้อร่อย เดือดดิกดิกเลยเดือดดิกดิกเลยเดี๋ยวดูรสชาติครับ ลูกจงลูกเจี๊ยบก็เอามาแดก
เออสะสมน้อย เก็บหมดแหละ ของหายาก
จานต่อไปครับ <laughs> ออมจานต่อไปครับ ฝีมือหนึ่งตลาดไทย โซ่ตลาดไทยคนดังเหมือนกันครับ ดังอยู่แถวไหนก็ไม่รู้ รอทั้งน้ำทั้งเนื้อชักอยู่อีกอ่ะนึกว่าจะไปนอนแล้ว
เหนื่อยแล้ว
เอาไม่ตามแล้วเหรอ โอ้ โซ่สู้เขาได้นะ
ลองดู
จานที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ
อันนี้คั่วหนู ลาวๆ คั่วขม
ยอมรับเลย
คั่วขมครับ กินปีแรก ครั้งแรกในชีวิตกินไม่ออกมา
หนูนะ
ใช่
โอ้เดี๋ยวไปสามแหวนสิลูก
ไม่ใช่เรื่องนี้ออม
อ๋อหมอ
เฮ้ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขาย
จานสุดท้ายโชว์หน่อยครับ
ตอน ทำกันตอนจริงแล้วกัน หนักคุยกับลมแรง
ยังไม่เลิกเลยลมดู โอ้มาแล้วโอ้ยส้นตีนอะไรเนี่ย ฟ้าก็ไม่เปิดโซ่ไม่มีดาวมีอะไรลงเด็ก ชามสุดท้ายครับอ๋อไม่ใช่สุดท้ายมี กระดูกหมูย่างอีกโลนึงซื้อเอาไว้ ใกล้ๆเช้าเดี๋ยวจะย่างกิน เดี๋ยวออกซื้อเหล้าใหม่อีกขวด ไม่ได้ทำคลิปตกปลานะครับทำคลิปอาหารล้วนๆ ปลาดูเมื่อไหร่ก็ดูได้ ไม่ได้โม้นะแต่จริงๆอ่ะไม่เอาคลิปตกปลาไม่มาทำอะไร
ดู ถ่ายได้เหรอ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวโลกสวยอ่ะ
อะไรอ่ะ
มีเลือด
อ๋อมีเลือด แดกหนูบ้าน กับลูกไก่เขาแล้วโอ้โหทะเล่ง
ลูกไก่เลยตีนแดง
<laughs> แดกลูกไก่เขาแล้ว มาครับอ่อม อุดร อ่อมอุดร ดูว่าจะสู้ ตีได้ไหม ตีขอนแก่นได้ไหม
โอ้ตรงนี้มันใหญ่ว่ะ
เอาแล้วเอาแล้วอ่อมหนูบ้านกับลูกไก่แต่ไม่ใช่ชามสุดท้ายนะครับ
มีมาเรื่อยๆ
มีมาเรื่อยๆพอเดินไปก็ได้กับแก้มมากินทุกครั้ง
โอ้ ของกินอยู่ในทุ่งนากูอะไรอะ ลูกอีสานสักอย่าง ถ้าเจอเฮ้ยผมกินไปแล้ว
โอ้อย่าครับไม่เอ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 าไม่เอา เราอย่าทำให้เสียขนาดนี้
ไม่ใช่ ผมไม่เคยกินเคยอยู่ด้วยกัน
หากูเลย
เชื่อผมดิ ผมมานั่งดูคลิปเก่าผมยังนึกถึงเลย
ที่เด็ดอยู่ตรงไหนครับสัตว์
คันจอง
อ๋อการจอง
ภาคกลางเรียกอะไรผมไม่รู้
ก็การจองอะครับ
กันจองป่ะ
ครับ
บ้านผมเรียกผักคันจอง
เขากินดิบไม่ใช่
นี่ผัก เนี่ย แกนขมแกนขม
นี่
เนี่ยอยู่ตามทุ่งนาเนี่ยแต่เราเสือกไปซื้อมากัน1 กรัม5 บาท
ผักนี้อาจารย์ไม่ชอบ
นาเยอะ นาเยอะแยะ
ขมใช่ไหม
<laughs> ขม
มันจะขมขม เดี๋ยวมัดไว้
ไอสัตว์เอาไม่เอาแบบปลาไหลกว่านั้นนะไม่เอานะผมเกินไป
เอ้าเราไม่ได้เราก็ขมอำลำอำลำเดี๋ยวมัดไว้เดี๋ยวใส่ไปนิดเดียวพอ
ปลาไหลขมเกินนะ
อันนี้มัดไว้เดี๋ยวน้ำยางแล้วเวลาทำเสร็จเราก็ตักทิ้งแค่นั้นจบ ยาก
มาแล้วครับการจองลงมาแล้วการจองลงมาแล้วผักส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ แม่งบอกอร่อยผมก็ไม่ว่าแล้วอร่อยก็อร่อย
เออสูตรผม
ถุงเท้าครับ ต้องสู้ให้ได้นะโอ้โหแม่งตกดินไปแล้วแม่งเก็บขึ้นมาอีก
ไม่เดี๋ยว
โอ้ยอะไรครับ
จะล้างเดี๋ยวนะยังอยู่น้ำยัง
โอ้ยน้ำอะไรอ่ะ
น้ำล้างผักนี่แหละ
โอ้นึกว่าน้ำคลองมาล้างไอ้ส้นตีน กินสองคำพอแล้วกลัวขี้แตก
เนี่ย ร้อน ตัด ไม่มีอะไรมีเกลือน้ำปลาชูรสแค่นั้นแหละ
เนี่ยนะที่มึงทำเนี่ยนะ
น้ำปลาร้านิดนึง
น้ำปลาร้านิดนึงปลาร้าอะไร
ปลาร้าเดี๋ยวโฆษณาหน่อย
อ๋อ
ไม่มี ปลาร้านาโน
ไหน นาโนยี่ห้ออยู่ไหน
นี่ไงนาโน ปลาแดกอุดรของแท้รสศาสตร์
เดี๋ยวให้เด็กแชร์
อย่างแซ่บครับซื้อได้
ไปซื้อที่ไหนครับอันนี้
อ๋อไปเลยร้านกล้วยมะนาวครับ
อ๋ออยู่ที่ไหน
ไอยาลาทั้งตลาดไทยครับ
อายาตลาดไทย
ได้สองสาขา
แล้วทำยังไงเขารู้
มีสาขาไอยาลาตลาดไทย
ทำยังไงเขาจะให้เราให้คนผู้ชมเขารู้ว่าอร่อย
อ้าวเดี๋ยวผมกินให้ดู
โอ้โหไม่เห็นกลัวกูต่อยเลยสัตว์อร่อยทุกอย่างเลย
อ้าวมันแซ่บอยู่แล้วไม่รู้นี่ ปลาร้าน้ำจืด ลำปาวแท้ 100%
เปล่าแค่100%
แต่โนนสารติดปลาตรงไหนวะผมไม่เข้าใจ
โอ้ยแต่นี่หน้าตาดีอยู่นะใส่น้ำปลาร้าลงไปเนี่ยมันอาจจะไม่หน้าตาดีขนาดนี้นะ
เดี๋ยวใส่นิดหน่อย
นิดหน่อย
ใส่ไปเลย โอเค อะไรวะมา
โคเล
โคโล
โคเล
ไม่อันนี้โคเลก็โคเล
นี่ไงมันถึงไปกันไม่ได้ไง
อันนี้โคเลแต่สูตรผมสูตรโคโล โอ้โหเดี๋ยว ล้าง
ตั้งไฟครับ
ได้แล้ว มา
เดี๋ยวมาดูอีกทีครับตอนจบ
ถ้าเขาจะใส่อย่างเงี้ยเขาเอานั้นมาใส่ดีกว่าอาจารย์ กระข่ายอ่ะ สัก14 เซนสักยาวสัก30
จะเอาอะไรจ๊ะ
ไปหลบไปหน่อย
นะ ใส่ผักลงไป กระจอง
มั่วปะเนี่ย
นี่แหละ
ไม่มั่วใช่ไหม
ทีเด็ด
นี่เป็นสูตรไม่มั่ว
ครับ
ตักมาครับ
ผักเลยนะ
ครับอาหารจานสุดท้ายก่อนจะนอน
ร้อนนะ
มันสั่นไปหมดเลย หนาว
โคโลหนู
โหดูดิจับกล้องอย่างสั่นเลย
ไว้ก่อน ร้อน อ่ะลองดู โคโลหนู
โอ้ย
อากาศที่หาไหนไม่ได้เนี่ย โอ้เนี่ย มาตกปลา
อ้าวลินเหล้าเฮียหน่อย
เหล้าด้วย
เอามันต้องมีของมันต้องมีโซ่
นะครับ
ไปดูทำไมว่าทุ่งนา
หัวหนูเนี่ยหัวหนู ครับผม
อ้าวเหล้ากูเฮ้ย
ใจเย็นดิ
เนี่ยไอ้โจ้ที่คลิปมันพุ่งดังๆไอ้ตอนลินเหล้านี่แหละมึงไม่รู้อะไร
เออใจเย็นเด็ด โอ้โหขนาดเหล้ายังเหนียวอะ <laughs> เย็นไม่เย็นนะ
มาครับทุกคน อาหารเช้าข้าวเหนียวไม่มี
นี่ข้าวหอมไง
มีแต่ข้าวหอม
ปลาแห้งด้วยตรงนั้นอ่ะ ตีเหยียบมาเลย
หนูต้องสามแหวน
เอาข้าวป่ะอร่อยอร่อยอร่อย
นะไม่ต้องหมักเครื่องอะไรมากนะเกลืออย่างเดียว
อร่อย ใช้ได้ใช้ได้
เด็ดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเลยอ่ะ ทำปีกฝรั่งไงอ่ะ
นี่เมื่อคืนเอาไปต้มได้นะเราซื้อสัก2-3 โลนะ ต้มอย่างไอ้โซ่ที่ต้มซุปอ่ะ
แต่มันอ่ะ
แล้วก็ย่าง
เราต้มจะเอามันมา
ฮะ
มันอยู่ร้านนะมี
ดีดี คิดหน้าใครว่างมา
อ๋อหัวใหญ่ด้วย